สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะพาเพื่อนๆไปเก็บ quest ลับที่ให้ XP มากถึง 100,000 XP ด้วยกันหรือว่า1 เลเวลนิดๆ อันนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่ให้เราไปเก็บตัว gnome โดยจะมี location ทั้งหมด 10 จุด จุดละ 10,000 XP location แรกนี้นะคะทรายก็จะเริ่มที่ภูเขาน้ำแข็งค่ะ เหตุผลที่เป็นที่นี่เนี่ยเพราะว่ามันมีทั้งรถกระบะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ด้วย เพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ quest ลับแบบนี้นะคะ มันจะเป็น quest ที่แบบเหมือนเป็น Easter egg เล็กๆ เป็นเนื้อเรื่องเล็กๆ ให้เรามาทำนะคะ แล้วก็จะให้มา interact กับของบางอย่าง แล้วก็จะได้ XP แล้วมันก็จะมีเรื่องราวต่อๆกัน การทำ quest gnome ทั้ง 10 จุดนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องลงจุดเดียวแบบเรียงตามเหมือนกับทราย แต่ว่าทรายถนัดตรงนี้เพราะว่ามันอยู่บนยอดเขาคนน่าจะลงน้อย แล้วก็มีทั้งรถแล้วก็เฮลิคอปเตอร์อย่างที่บอกไป ถ้าใครต้องการไปแบบ low profile หน่อยก็ใช้รถกระบะก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบดังๆ เบิ่มๆนะคะ ก็ต้องเฮลิคอปเตอร์เลย เนี่ยค่ะ จุดแรกที่อยู่บนเขานะคะ มันจะเป็น gnome ที่หัวทิ่มอยู่ตรงแผงโซลาร์เซลล์ พอเราเก็บที่แรกได้แล้วนะคะ เราก็สามารถไปจุดที่ 2 ต่อได้เลย จุดที่2เนี่ยก็จะเป็นที่เมือง Misty Meadow นะคะ รถกระบะนี้นะคะก็จะใช้น้ำมันเหมือนกัน เราสามารถเก็บถังน้ำมันเพื่อที่จะเติมน้ำมันระหว่างทางก็ได้ หรือว่าใครต้องการที่จะไปใช้เฮลิคอปเตอร์ก็เก็บถังน้ำมันไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ใช้เชื้อเพลิงเหมือนกัน แต่ส่วนตัวทรายเนี่ยจะไปแบบเฮลิคอปเตอร์นะ ลักษณะการทำของทรายก็จะเป็นการไปเลือกจุดที่มียานพาหนะก่อน แล้วก็ค่อยๆวนไปจุดที่ใกล้เคียงเก็บไปเป็นโซนๆนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะใช้วิธีการเล่นไปแล้วก็ลงทีละเมืองก็ได้ แต่ว่าในคลิปนี้ที่ทรายอัดมาทรายใช้เวลาทำแค่2แมตช์เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จริงๆจะทำแมตช์เดียวเลยก็ได้ แต่ว่ามันต้องมีพวกเลือดหน่อยทรายไม่ได้เก็บมาเลยก็เลยคิดว่าไปโดดใหม่มันง่ายกว่าค่ะ อันนี้ก็จะมาที่ Misty Meadow Misty Meadow เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเมืองนะ แต่มันอยู่ที่กระท่อมเล็กๆทางด้านซ้ายของจอค่ะ นั่นแหละ เหมือนจุดที่ทรายดูมามันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่อะค่ะ ทำให้เดินวนหานานมาก พอเราหันซ้ายจากเมืองไปใช่ไหมคะ มันจะมีบนกลางล่าง อันที่ถูกต้องเนี่ยคืออันที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราเข้าไปใกล้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นเครื่องหมายที่เป็นตกใจสีขาวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูที่มินิแมปมันก็บอกเหมือนกัน สามารถดูได้ทั้งสองที่เลย เข้าไปกด collect gnome แบบนี้ค่ะ พวกการ collect gnome บางทีถ้าเข้าไปใกล้แล้วตัว gnome มันหายไม่ต้องตกใจนะคะ ยังสามารถเข้าไปกด interact ได้อยู่ ไปกดเก็บได้เหมือนเดิมเลย เพียงแค่ตัว gnome มันบั๊กแล้วมันก็หายไปค่ะ สำหรับหมายเลข 3 นะคะ น้องโนมของเราเนี่ยดูจากแผนที่เหมือนมันจะอยู่บนบริเวณทางโค้งๆที่เป็นแม่น้ำ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เหมือนเดิมนะคะ ขออภัยสำหรับการปักที่ไม่ค่อยแม่นอันนี้ด้วย จริงๆตัวโนมมันอยู่ที่น้ำตกเลยค่ะ น้ำตกเนี่ยเพื่อนๆตอนที่เวลาอยู่ตรงด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเก็บอันนี้อย่าโดดลงไปที่น้ำด้านล่างทันทีนะคะ เพื่อนๆจะต้องไปอยู่ขอบขอบเหว ขอบขอบผาก่อน เพราะว่ามันอยู่เป็นเหมือนชะง่อน เป็นแบบชั้นๆนะคะ ตรงที่ปากนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องไปทางซ้ายตรงขอบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เรา move มาถึงตรงขอบแล้วจะเห็นเครื่องหมายตกใจสีขาวนะคะ อันนี้เนี่ยโดดลงไปเลยก็ได้ แต่ว่าอาจจะเจ็บหน่อย ขยับมาตรงอีกชั้นนึงดีกว่า มันจะเจ็บน้อยลงนิดนึงนะคะ ดีที่เขามีเหม็นคิดให้ แต่ว่าใส่ก็ไม่ได้เก็บนะ นี่ค่ะ collect gnome พอเก็บได้แล้วเนี่ย ลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเข้าใจว่าไม่ได้ ถ้าเล่นใน Zero Build ดังนั้นก็ต้องกระโดดลงน้ำและกะให้ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกะไม่ดีเนี่ยมันไปลงตรงขอบน้ำไม่ลึกพอค่ะ หักตุยเย่เลย ส่วนใครจะเดินไปยังจุดต่อไปก็ได้ หรือว่าจะขึ้นไปเก็บฮอลล์ เอ้ย ขึ้นไปขับเฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมก็แล้วแต่ แต่ว่าไซเนี่ยก็จะกลับไปขับเฮลิคอปเตอร์ต่อนะ เพราะว่าแถวนี้ขี้เกียจไปเอารถที่ตรงเกาะกลางเมืองสนุปด็อกนะคะ จุดต่อไปอยู่ที่ Weeping Woods นะคะ จะอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่หาง่ายบินเฮลิคอปเตอร์ลงไปกลางเมือง เดี๋ยวเจอเลย มาจอดที่สนามเด็กเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ไปตรงสะพานริมบ่อ นี่ค่ะ น้องเหมือนอ่านแผนที่อยู่เลยค่ะ collect gnome แล้วก็ขึ้นไปจุดต่อไปกัน จุดที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นลานโล่งๆนะคะ มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลย ซึ่งก็ไม่มีอะไรจริงๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นแค่โนมที่หันหน้าเข้าหาต้นไม้อะค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างล่างเฮลิคอปเตอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปก็จะได้เห็นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราอยู่ใกล้พอเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายแจ้งทำให้เก็บค่อนข้างง่าย โอเคค่ะ จุดที่ 6 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Holly Hedges เมืองทางด้านซ้ายของพวกเรานั่นเอง ถ้าเกิดใครเรียงลำดับตามทรายเนี่ยก็จะเก็บง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะมองทิศเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลงที่บ้านนี้เลย บ้านหลังนี้นะคะ จะทุบประตูไปหรือว่า เอ้ย จะทุบกำแพงไปหรือว่าวิ่งเข้าทางประตูก็ได้ค่ะ โนมกำลังดูทีวีอยู่เลยค่ะ จุดที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโค้งๆน้ำตรงทางด้านขวาของ Frenzy Farm อันนี้มันจะอยู่ที่กองไฟเลยค่ะ มีฝ่าพายุมาเล็กน้อยนะคะ จริงๆแล้วทรายคิดว่าสามารถทำในตาเดียวกันได้นะ ถ้าเกิดว่าเลือกวิ่งเส้นทางแบบทรายแล้วก็เก็บพวกยามาด้วย แต่ว่าทรายเนี่ยไม่ได้เก็บมาเลย ดังนั้นก็ตาแรกจะได้แค่ 8 จุดนะคะ เก็บนมเสร็จแล้วก็แวะผิงไฟสักนิดนึงก็ได้ค่ะ จุดที่ 8 นะคะ มันจะอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ทางด้านล่างของเมือง Steamy Stack ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันมองในวงแบบที่เป็นแบบนี้อาจจะแบบ เอ๊ะ ไม่ชัด เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก็จะอ๋อเองนะ ก็จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นแรกที่มาจากเมืองเลย จอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เข้าไปเก็บนะคะ จากนั้นเพื่อนๆจะกระโดดตายหรือว่าทำยังไงก็ได้ค่ะ เพราะว่าเลือดเนี่ยถ้าไม่พอแล้วก็ไม่สามารถไปจุดต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดใครมีพอก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะ จุดที่ 9 นะคะ เมือง Craggy Cliff อันนี้ก็จะอยู่ในเมืองเลย แล้วก็จะอยู่เป็นชั้นล่างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ชั้นใต้ดิน พอดีเมือง Craggy Cliff เนี่ยมันจะแบบเป็นที่ที่แบบต่ำๆสูงๆนิดนึง ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านหลังไหน แล้วก็จะได้รู้ว่าต้องวิ่งไปที่ชั้นล่างสุดของบ้านหลังนี้เลย เอาละค่ะ มาถึงเมืองแล้วเนี่ยก็จะเห็นเครื่องหมายบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะ แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีชั้นที่อยู่เป็นข้างบนแล้วก็ข้างล่างแบบนี้นะคะ แต่ทรายไม่เรียกว่าชั้นใต้ดินนะ เพราะว่ามันเป็นชั้นล่างจริงๆนะ เก็บตัวที่ 9 นี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปทางชายหาดค่ะ ให้เดินไปทางชายหาดนะ โนมตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ทางชายหาด แต่ว่าจะต้องไปทางขวาไกลพอสมควรนะคะ ที่ทรายบอกให้ไปทางชายหาดก็เพราะว่าเมือง Craggy Cliff เนี่ยมันจะมีเรือค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็สามารถขับเรือไปได้ คนที่ไม่เคยเล่น chapter เก่าๆก่อนหน้านี้มาอาจจะไม่เคยรู้ว่า Fortnite มียานพาหนะที่เป็นเรือด้วย หลายๆคนก็คิดถึงเรือทรายก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรือเนี่ยมันสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วย แล้วก็ skin จะเป็น skin เดียวกับพวก skin ปืนนะคะ ซึ่งมีความสวยงามหลากหลาย มันไม่เหมือนกับ skin รถที่แบบว่ามันอาจจะ fix ไปนิดนึง แต่ว่า skin เรือเนี่ยมันจะมีเยอะกว่า แล้วก็ค่อนข้างราคาถูกกว่าด้วย ถือว่าเป็นของดีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเข้าไปในบ้านนะคะ น้องอยู่ริมชายหาดค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วมานั่งจ้องน้ำกันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ค่ะ เก็บครบนะ มันก็จะมี quest ขึ้นบอกด้วยว่าเราเก็บครบทั้ง 10 จุดค่ะ เหมือนครบ 10 จุดจะได้ 200,000 หรือเปล่า เอ้ย ได้อีก 20,000 ประมาณนั้นนะคะ